朝起きて夜眠るまでずっと君がそばにいるなんて夢みたいに幸せだよ。
僕以外の誰も知らない姿を見られるんだ。君との共同生活は実に楽しい。
奥さんに誓って今日は仕事はしません。一緒にのんびりと過ごしましょう。
สวัสดีค่ะ ทุกคนคือเบเองค่ะ <laughs> ตอนนี้มาอยู่กันที่เกม Yume100 เซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจาก รอบนี้เป็นการฉลองครบรอบ 2 ปี ระบบบ้านลับ ทำให้อีเวนต์รอบนี้มันเป็นธีมบ้านลับค่ะ และลุงลอยก็มาลงอีเวนต์นี้ค่ะ <laughs> ลุงลอยช่วยไปมาลงอีเวนต์นี้นะคะ <laughs> พร้อมกับฮิโนโตะและฟูจิเมะค่ะ และเป้าหมายของเราก็เหมือนเดิมค่ะ ลุงลอย2คน ทั่วจุดจิต2สาย และเราก็ไม่รู้ว่า จะกด ภายในกี่โรด้วยนะคะเนี่ย <laughs> หวังว่าคงไม่สุดซอยการันตีนะ ไม่อยากให้สุดซอยเลย <laughs> สูดลมหายใจลึกๆ <laughs> เวลาอัดคลิปกับฉันอย่าประมาททุกทีค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อุ่นเครื่องด้วยตัวกาชาก่อนนะคะ จำนวน 64 ใบ แล้วก็รอบนี้เรามีตัว 10 จาก Main Story ภาค 3 บทแรกค่ะ <laughs> เนี่ยแต่เดี๋ยวมากดเดี่ยวก่อน กดทีละโลก่อนนะคะ <laughs> หนึ่ง สอง โลแรกค่ะ เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม 3 ดาว โอเคค่ะ โลที่4สีดาว เชื่อสิว่าหลุดเลทเราไม่ค่อยมีดูกับสีดาวเท่าไหร่พวกนี้อีเวนต์อ่ะฟูจิไม่มาแล้วค่ะ
朝も昼も夜も愛しい奥さんと共に過ごせるこの時間は夢のようです。
โอเค ฟูจิเมะมาเลยคนแรกแหละ ตรงพิกอัพอยู่
新しいストーリーが読めるようになりました。
ชื่อลูน่าจิวเวลแล้วนี้คือโฮมส์ลูน่าเอ้ยไม่ใช่โฮมสิโฮมโฮมโฮมเฉยไม่ใช่มีเอสโฮมลูน่าจิวเวลโลที่5แล้ว โอเคค่ะเหมือนเดิมต่อไป pattern เหมือนเดิมกดเดี๋ยวเราก็ต้องกด10นะคะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามือสั่นอยู่ด้วยความประหม่า <laughs> หนึ่ง สอง โอเค ลุง รอบนี้จะเป็นยังไง
よ、会いに来てくれたんだな。
プロキオン、どこに行ったんだ？
<laughs> อยู่ในนี่ค่ะฟูซีออน ถามหาอยู่พอดี <laughs> โอ้โห มาติดกันเลยเหมือนเล่นมุก
ありがとう。君が会いに来てくれて嬉しい。
僕以外の誰も知らない姿を見られるんだ。君との共同生活は実に楽しい。
มาแล้วค่ะ คนแรก <laughs> ขอบคุณค่ะ ลุงลอยมาแล้วค่ะ
遊びに来てくれたの？
ありがとう。君が会いに。
今日も美しいじゃないか。
俺に会いに来てくれたんだろう。うん。
สีดาวหลุดเลทนะคะ
早く出発しましょう。ああ、すみま。
<laughs> เหลืออีกหนึ่งละเหลือแค่อีกคน
新しいストーリーが読めるようになりました。
เขินมากเลยรอบนี้ อีเวนต์อโปล็อกรอบนี้เรา โอ้โห เขินมากจริงๆเราไปอ่านจบเนี่ยค่ะ โอเค pattern เดิมต่อมาก็กดเดียว กดเดียวอีก เท่าไหร่วะ เอา5แล้วกัน <laughs> เอา5เหมือนเดิมค่ะ โอเค pick up ตรงอยู่
朝も昼も夜。
ตอนนี้เป็น โล 16 โลละ 16 โลแล้วค่ะ อันนี้เรามีจดนิดหน่อยอยู่ค่ะเนี่ย <laughs> มีกระดาษจด อยู่ข้างๆ <laughs> จดอยู่ข้างๆโต๊ะอยู่ หลุดเลท <laughs> โอเค <laughs> 20ละ ต่อมากด10ค่ะ ต่อมากด10ต่อรอบนี้ใช้เพชรละ <laughs> หนึ่ง สอง ค่ะ <laughs> อ่ะไอ้ เราสคิปเลยอ่ะคุณฟูจิไม่มาอีกแล้วคนที่3
朝も昼
โอเค
朝。
โอมาติดกันเลย <laughs> ต่อค่ะต่อไปกันต่อกันค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยน pattern หน่อยนึงละ <laughs> สอง <laughs> เขย่าตู้เขย่าตู้ <laughs> เขย่าตู้ ค่ะ พี่ฟลิส อุ้ยอุ้ยขออภัยค่ะดิเฮ้ยโนตีไม่ได้นะ โนตีแบบนี้ไม่ได้นะคะ โอ้ยอุบิเหตุอีกแล้ว ถึงไหนละ เรา5 โลไปแล้ว กดเดี๋ยวไป5 โลแล้ว35 โลแล้วค่ะ <laughs> เปลี่ยน pattern รอบนี้คือต้องกดอีก5 โลต้องกด ตัวกาชาอีก5 โลรวมเป็น10แล้วค่อยไปกด10เปลี่ยน pattern รอบนี้เปลี่ยน pattern ค่ะ เป็นแบบนี้ เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนะ3 ดาว <laughs> อ๋อสีดาวอีกแล้วใส กดเดี่ยวครบ10 โลแล้วต่อมาค่ะ ต่อมา เป็นการกด10นะคะ อ่า <laughs> หนึ่งสองสามนะคะ <laughs> พออย่าไม่เต้อย่าไม่เต้อย่าไม่เต้
こんにちは。
ฟูจิเป็นคนที่เท่าไหร่แล้ววันเนี่ย
朝も昼も夜。
โอ้ยไซเตเกตแย่เลยนี่มันละเอสีดำกว่าคนเดียวเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้เป็น50โลแล้วอย่าไม่เต้อย่าไม่เต้ต่อค่ะ So bitch สามลอสโซโอ้จนเต็มหมดแล้วค่ะเนี่ย <coughs>
こ
โอ้ยตอนนี้เป็น55โลแล้ว เอโอ้โหตัวเราเอกดอีก5ต่ออีกไหมกดอีก5ต่ออีกเอา5กดเดี่ยวต่อค่ะ เริ่มไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดีแล้ว <laughs> เราการเป็นการกระชายที่รู้สึกแบบ กดกระชายเป็นการรู้สึกที่รู้สึกเงียบๆแบบ เราไม่ได้พูดอะไรเยอะเท่าไหร่ <laughs> โลที่3โอ้ค่ะ ได้ฟัง BGM ไปเพลินๆด้วยนะคะเนี่ย พี่ฟีสอีกแล้ว โอ้30ว้าว 60โลแล้ว โอ้ ไม่อยากสุดซอยนะคะขอร้องล่ะ ทำคิดว่านี่น่าจะ เป็นโลสุดท้ายของคลิปนี้ละ <laughs> คลิปน่าจะยาวแล้วค่ะเนี่ย นี่เป็นโลสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ ว้ายโอ้เซิร์ฟไทย
さて、もう出発の。
เนี่ย <laughs> ว้าว70โล 70โลนะคะ โอ้ แล้วพอแล้วค่ะ <laughs> สำหรับคลิปคือพอแค่นี้ <laughs> สำหรับคลิปในคลิปคือพอแค่นี้แล้วค่ะเนี่ย หลังจากนั้นก็คงไปกดหลังไมค์เอา อ่ะ <laughs> คลิปน่าจะยาวแล้วค่ะเนี่ย
僕の過去か。特別面白いものではないよ。君の過去の方がよほど興味深い。
อันนี้เพื่อเช็คความชัดเจนหน่อย ว่าเรากดไปกี่โล 70จริงๆด้วย
お前姫って割にはいろんなことに首突っ込むよな。ま、いいけどよ。
เดี๋ยวมาค่ะ ลุงลอยค่ะ
今日の昼食だが、小説に出てきた料理を食べてみたい。まずは買い出しからだな。
โอ้โห
長時間同じ体勢で過ごすのは良くない。少し外を歩きに行こうか。そろそろ本棚を新調すべきだろう。君の好みの色や形、意見を聞かせてくれ。
อ่ะ นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> นี่ชีวิตหลังแต่งงานเหรอคะเนี่ย <laughs> ตอนเราเพิ่งสังเกตตรงจุดหนึ่งเครื่องประดับรอบนี้นะคะ ของทุกคนในอีเวนต์รอบนี้ <laughs> อ้าว โอ้โห เนี่ยค่ะ ไอคอนบ้านลับ <laughs> ลงรายละเอียดดีนะคะเนี่ย ค่ะ <coughs> เดี๋ยว ตอนนี้สรุปก็คือ <laughs> เราอุลอยออกคนเดียวนะคะ ฟูจิไม่ออกกี่คนแล้วนะ <laughs> ฟูจิไม่ออกกี่คนแล้วนะเนี่ย ฟูจิเมะ
揃いのものを見るたびにあなたをそばに感じられる。お揃いとはいいものですね。
ฟูจิไม่ออก6คนแฮะ <laughs> ต้องล็อกค่ะ
勧めてくれた小説家の作品すべてに目を通しておいた。今度、感想を語り合おう。
อ่านนิยายเนาะ <laughs>
君の好みの本を知れるいい機会だ。
โอเค <laughs> อีกคน ลุง Roie อีกคนไม่รู้ จะออกมา ในกี่โลในรอบใน <laughs> นอกรอบนะคะเนี่ย สำหรับคลิปกดกาชารอบนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ